อืม เบิ่งดูนี่พี่น้อง โอ้โห อ้ายเอ้ยน้องเอ้ยมาเบิ่งนำข่อยแหน่เด้อนี่นะ อืม ข่อยก็มาสะออนแท้สะออนผักกูด อือหือ เจ้าเอ้ยพระเจ้าเอ้ย โอ้โห เบิ่ง งามเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง งามอีหลีเด้อจ้า นี่จ้ะ